บทเรียนราคาแพงของแมนยู การคืนชีพของฮอยลุนภายใต้เงาของคอนเต้ ในโลกของฟุตบอลคำว่าถูกที่ถูกเวลา คือกุญแจสำคัญในการตัดสินว่านักฟุตบอลคนนั้นจะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือดีลที่ล้มเหลว กรณีของ Rasmus Højlund กองหน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์กคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด หลังจากเขาถูกระบุว่าเป็นส่วนเกินในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่กลับกลายเป็นอาวุธหนักที่พา napoli คว้าแชมป์อิตาเลียนซูเปอร์คัพปี 2025 ได้สำเร็จ จนทำให้อันโตนิโอ คอนเต้ต้องออกมาฝากข้อความเจ็บๆถึงอดีตต้นสังกัดของนักเตะ จุดเริ่มต้นและการแจ้งเกิดของฮอยลุนแห่งอาตาลันตา ก่อนที่จะย้ายมาโด่งดังในวงกว้าง ฮอยลุนเริ่มฉายแววกับสตวบการ์ดในออสเตรีย แต่เวทีที่ทำให้โลกหันมองคือการค้าแข่งกับอาตาลันตาในเซียอาฤดูกาล 2022-2023 ด้วยอายุเพียง 19 ปี เขาใช้รูปร่างสูงใหญ่บวกกับความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ยิงไป 10 ประตูจากการลงสนาม 34 นัดในอิตาลี ในเวลานั้น ฮอยลุนถูกยกย่องว่าเป็นนิวฮาแลนด์เนื่องจากสไตล์การเล่นที่ดุดันและการจบสกอร์ที่เฉียบขาด ความสามารถในการทำลายแนวรับด้วยพละกำลังทำให้เขาเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป จนสุดท้ายเป็นปีศาจแดงที่คว้าตัวเขาไปครอง ช่วงเวลาที่โรงละครแห่งความฝันเก่งแต่โดดเดี่ยว เมื่อปี 2023 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินกว่า 72 ล้านปอนด์คว้าตัวฮอยลุนมาจากอาตาลันตา แม้เขาจะถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงแรก แต่สถิติจริงๆของเขากับปีศาจแดงไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนเข้าใจ ดาวซัลโวของทีมฤดูกาล 2023-2024 ฮอยลุนจบซีซั่นด้วยการเป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสร เขาทำไป 16 ประตูจากทุกรายการ เขาเคยสร้างสถิติยิงติดต่อกัน 6 นัดในพรีเมียร์ลีกช่วงต้นปี 2024 ก่อนจะถูกอาการบาดเจ็บตามรังควาน ปัญหาเชิงโครงสร้าง ปัญหาหลักไม่ใช่ฝีเท้า แต่คือโอกาส สถิติระบุว่าฮอยลุนเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีค่าเฉลี่ยในการรับบอลในเขตโทษน้อยที่สุดในลีก เนื่องจากปีกของทีมมักจะเน้นการลากเลื้อยมายิงเองมากกว่าการคอสบอลให้กองหน้า ช่วงปืนฝืดมาราธอน จุดที่แย่ที่สุดคือการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ติดต่อกัน 14 นัด กินเวลานานกว่า 1,000 นาทีทำให้เขาถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าสอบตกกับฟุตบอลอังกฤษ และกลายเป็นเป้าล้อเลียนของแฟนบอลทั่วโลก สภาวะโดดเดี่ยวในสนาม สถิติระบุว่าเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมน้อยที่สุดในลีก ปีกทั้งสองข้างอย่างมาคัส แรชฟอร์ดและแอนโทนีมักจะเลี้ยงยิงเองมากกว่าส่งให้เขาทำให้เขาดูเหมือนเป็นส่วนเกินในระบบของทีม เมื่อรูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมในระบบ 3-4-3 เขาต้องการกองหน้าที่สามารถถอยลงมาเชื่อมเกมได้ และมีความคล่องตัวสูงมากกว่านี้ทำให้ฮอยลุนถูกปล่อยตัวให้ napoli ยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่ 44 ล้านปอนด์ซึ่งหลายคนมองว่าแมนยูยอมขายขาดทุนมหาศาลเพื่อเคลียร์ทางให้โปรเจกต์ใหม่ การคืนชีพที่นาโปลีเมื่อเพชรได้รับการเจียระไนโดยคอนเต้ ทันทีที่กลับมายังแผ่นดินอิตาลีฮอยลุนก็กลับมาเป็นคนเดิมที่โลกเคยหวาดกลัว ภายใต้การดูแลของอันโตนิโอคอนเต้ผู้เชี่ยวชาญในการปลุกปั้นศูนย์หน้าตัวเป้าฮอยลุนได้รับการสั่งสอนแบบละเอียดตัวต่อตัว ทั้งเรื่องการยืนตำแหน่ง การบังบอลให้เพื่อน และจังหวะการเข้าทำระเบิดฟอร์มในอิตาลี หลังจากย้ายหนีความผิดหวังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเมื่อเดือนกันยาฮอยลุนกลับมาเป็นเพชฌฆาตทันที โดยซีซั่นนี้เขายิงไป 9 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง 24 นัด ซึ่งเป็นประสิทธิภาพที่สูงกว่าสมัยอยู่พรีเมียร์ลีกอย่างเห็นได้ชัด แชมป์แรกในรอบหลายปี จุดสูงสุดคือการเป็นฮีโร่พานาโปลีคว้าแชมป์อิตาเลียนซูเปอร์คัพปี 2025 โดยเขามีส่วนร่วมสำคัญในทีมเอาชนะโบโลญญาในรอบชิงชนะเลิศ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรปเวลานี้ ระบบที่เอื้อต่อกองหน้า คอนเต้เปลี่ยนฮอยลุนจากกองหน้าที่ต้องวิ่งไล่บอลอย่างไร้จุดหมาย ให้กลายเป็นศูนย์กลางของทีม เขาได้รับบอลในกรอบเขตโทษมากขึ้น และมีตัวสนับสนุนอย่างสกอตแม็กโทมิเนที่รู้ใจกันดี คอยป้อนบอลให้จบสกอร์ในจังหวะสุดท้าย คอนเต้กล่าวถึงลูกทีมคนนี้อย่างภาคภูมิใจว่ารัสมุสเพิ่งอายุ 22 เขาต้องการคนที่สอนวิธีวิ่ง วิธีหาช่อง และวิธีเล่นเพื่อทีม ไม่ใช่แค่ปล่อยให้เขาลงไปวิ่งเพียงลำพัง หน้าที่ของผมคือทำให้เขาเก่งกว่าวันที่เขาเดินเข้ามา บทเรียนราคาแพงของปีศาจแดง หากเปรียบเทียบสถิติและการเล่น ฮอยลุนในเวอร์ชั่นนาโปลีมีความสุขและมีประสิทธิภาพมากกว่าตอนที่อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจน จากกองหน้าที่ต้องวิ่งไล่บอลอย่างไร้จุดหมาย กลายเป็นศูนย์กลางเกมรุกที่เพื่อนร่วมทีมไว้ใจในอนาคตอันใกล้ สัญญาบังคับซื้อขาดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อตกลงระหว่างแมนยูกับนาโปลีไม่ใช่แค่การยืมตัวธรรมดา แต่มีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดพ่วงอยู่ด้วย นาโปลีต้องจ่ายเงินประมาณ 44 ล้านยูโร เงื่อนไขนี้จะทำงานทันทีหากฮอยลุนลงสนามครบตามกำหนด หรือนาโปลีคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ซึ่งฟอร์มจากปัจจุบันที่นาโปลียังรั้งจ่าฝูง และคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพไปแล้ว แทบจะการันตีได้ 100%ว่าเงื่อนไขนี้จะถูกใช้งาน ฮอยลุนอาจจะเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดของกันโซเซเรียอาและอาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง เมื่อเห็นกองหน้าที่พวกเขามองข้าม ก้าวขึ้นไปเป็นกองหน้าระดับท็อปของโลกภายใต้การนำทีมของยอดโค้ชอย่างคอนเต้